วันนี้แม่ไอซ์จะพาภูมิใจไปที่ ร้านอาหารนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะเสม็ดจ้า ตามมาเร็ว
แต่ก่อนหากันสมใด
อาบน้ำให้วายด้วยล่ะ
อย่าให้ยอมทองดูจะคลา
เอาวายใช่ไหมคะ วายไหมพี่เขากินด้วย
เก็บเอาไว้ก่อนเข้าลาก่อน
เออเอาวายเนาะ มีแก้ววายไหมคะ
ที่วิสาก่อนอย่าดูอ
ๆโอ้โ
แก้ววายแก้ว
ย่าฟ้า
ห
หนึ่งค่ะ
บ่ต้องปากัน
อาบน้ำให้วายล่ะ
หากันคือเก่าให้เป็นคือเก่า ไอ้ขอให้เจ้ากับคำสาลา
เอาอันไหนครับ
บอกอย่างนั้นเธอบอกอย่างนี้มาว่าเขาดีอีหลี ว่า
โอ้
เขาจะยอมรักใครจึงสักคน
ว้าวว้าว ว้าว
ตาเลียนี่คือเด็ด ตาเลียแม่งคือเด็ด
พี่พงษ์อะไร เฮ้ยคึกเป็นเมาแล้ว อะไร
เดี๋ยวพี่จะบอกว่า เอาเกลือมา
แจ็ค
พอแล้วนะแค่นี้พอแล้วนะ
เอากินไปกี่แก้วแล้วเนี่ย กินไปกี่
ไปเลยค่ะ
อ่ะ
ชีวิตพี่อร่อยมากเลยนะเมื่อกี้ มันไม่ขมเหมือนอัน
ว้าว
รู้ดีที่เธอ
โอ้ โอ้โอ้
ผิดแก้วหน่อยค่ะผิดแก้ว
ว้าว
ผิดแก้วนิดนึง ล้างแก้วล้างแก้วล้างแก้ว
เออ
โอ้ยอะไรจะยามขนาดนั้น
เออเอาเลย เอาเลย ว้าว
เกลือหกเต็มฉันเลยอ่ะ
อันที่กินคืออะไรอ่ะ
มะนาวในแก้ว
มะนาว
อร่อย อร่อย
วอดก้าตากิล่าแล้วก็ตากิล่า
อันไหนแรงกันคะเมื่อกี้
ตัวนี้แรงกว่า
คนนี้เขาจะถามหาความแรงอย่างเดียวนะ เอาเลยพี่
มันไม่หมดหรอกนะเฮ้ย ครึ่งชั่วโมงก็ไม่หมดหรอก
ครับผม
ไอ้ต้มยำ
โอ้
ไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟครับ เฮ้ยเฮ้ย ไปครับผม
ไปครับ ไปครับผม รูราบรูโอ้
ขอท่าเปิดใหม่ได้ไหม
โอ้
ขอท่าเปิดใหม่ได้ไหม
โอ้
แก้ว
เก็บไปก่อน
เออ ว้าย โอ้ย โอ้ย
อย่าให้หก
อย่าให้หก เลียปากดิ ไหนเลียปากดิ เลียปาก เลีย
ว้าย
เอาเรายังไม่จบมานี่ก่อน
มานี่ก่อน นี่ก่อน
ยังไม่พอ
ยังไม่พอ
มานี่
ขอดูดหน่อย
มานะ
ขอดูดไหนพูด
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ขอดูดหน่อยพูดดิ
มาดิ
ขอดูดหน่อย
พี่พอเมียบอกว่า
เร็วๆ เมียโดดๆ เมียเจ้าสิสะอ่อน
ฉันคิดถึงเธอรอแค่เธอ
ข้าวก็กินไปจานแล้วอะไรก่อนพี่
กลับ มา
หมดแล้ว
ไม่ถ้าเป็นหนูนะชนแก้วมาแล้วมันยกหมดเลย
ฟังโทรหาอย่าพูดจา
เอ
ให้เข้าใจ
อ ยุกเราเลยอ่ะ
ช่วยรับฟังเสียงของคน
นี่ไง เอ อเดี๋ยวถ่ายบัวถ่ายบัว
รักเธอใจได้ไหม
เออ
ไป
ที่รักจะโทร
ไป
เออ
มาช่วยรับหน่อย อย่าปล่อยให้คอยน้ำตา
ยังไงก่อน
คลอยด้วยใจ
พี่เขาหมดแล้ว
รอ
คนต่อไปยังไงก่อน
สุดที่รักจะโทรมา
ยังไงก่อน พี่เขาหมดแล้ว
ตั้งใจ
คนต่อไปยังไง
จะมารออย่าปล่อยให้คอยรอนานๆอย่างนี้เล
เฮ้ยมันต้องเรียงไว้เลยมัน ทำสองเลยเอาเรียงมา
ย ผิดไปแล้ว
อ่อนวะ
คืนวันที่เรา
ไอ้เป็นหยัง
เวียน
รักใจ
แม่งเวียนขวาปะวะ
แทบจะร้อนรน
เวียนขวา
ดวงใจ ฉันทุกทน
เออเออ
รอเพียงใครมา
มันเวียนขวา
ฮะ
ชื่น อย่าปล่อยให้คอยน้ำตา
อย่าปล่อยให้คอยรอคอย
คลอยด้วยใจรอ
นั่นแหละเออ
หวาน
เฮ้ยถอนถอนถอนเออ
ไอ้ต้อง ถ่ายมาดูพี่ด้วยพี่เป็นคน
พี่เราบอกว่าเอามาแค่นี้ขอหมด ไหแล้วกัน
ไม่เปลือง
เออ
เปลือง
ยามเธอ
อ่ะเอย่าลูก
จากไป
เอย่าเอย่าดีค่ะลูกไม่ได้ค่ะ
รู้ไหม
เอย่ายกค่ะลูก
ว่าเป็น
เอย่าไม่ยกโอ้
อ่ะ
วอนเธอ กลับมา
พี่
กัน
นาที ชนแก้วชนกัน
ที่ผ่านมาไม่รู้คุณค่า
ยกแก้วนี้ด้วย ใช่บอกแล้ว
เมื่อเธอฉันแสนซึ้ง
อะไรงง
ใจ
เกิดอะไรขึ้น
เอ อ my friend
อ่ะมึง
ขอให้ทิ้ง ทิ้งกันอย่ามีเยื่อใย
เดี๋ยว ตัดใจให้จบ
อย่าอยู่อย่าเป็นห่วงกัน ส่วนฉันคนนี้
ก็คงเศร้าใจไม่นาน
พี่โป่งหินเหล็กไฟ
ไป
แก้ดิ
ฉัน ตายใจ
ทำไมรู้สึกว่าถ้วยตัวเองเยอะกว่าเพื่อนวะ
ไม่เยอะเท่ากัน
ไปหง
พี่คำนวณมาแล้ว พี่คำนวณแล้ว
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
พี่ไม่ยอมเสียเปรียบใครอยู่แล้ว
อ่ะให้แกกินเถอะ โอ้ยซดน้ำซุปแล้วมั้งน่ะ
ยังไงก่อน ยังไงก่อน ยก อ่ะ ยังไงก่อน
พอใจแล้ว
เดี๋ยวเปียกเปียก
เอาวะ
ขอซื้อคลิปนี้ 5,000 บาท
เออ เออ ขาย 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 5,000
ขอซื้อ
เออ ขาย 5,000 คลิปเนี้ย ซ้าย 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 ขวา เออ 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 เสา เสาตรงนี้ เสา ไป ไป เสา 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 ไป ไป เสา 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 เออ เออ ไป
บอกแล้ว หยด ไม่หยด โดด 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 มันเย็น มันเย็น ไม่ โดด โดด โดดแล้วเกิน เอาแบบนี้ไปอีก เอาดูได้ เอาดูได้ไหม ไอ้ เย็นมาก
ใช่ บอกมันป๋อง ผู้หญิงหยามไม่ได้ ลุย
ยินหยาง ยินหยาง
น้ำแข็ง อีก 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 เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนคนถ่ายค่ะ
มิวสิกวิดีโอใหม่
ถ่ายวิดีโออยู่ ไม่ เปลี่ยนคนถ่ายค่ะ อ่ะ ดูเยอะๆค่ะ ไปเยอะๆ เดี๋ยวกูจะถีบ เดี๋ยวกูจะถีบให้ มึงมากระแดะ อย่ามากระแดะ เดี๋ยวกูถีบให้